อ้าวผมเป็นฆาตกร อาจจะได้คอนเทนต์หรือเปล่า มา เรามา อย่าให้กูต้องล่า เดี๋ยวตั้งใคร เจอผมเจอผม ไหนนะผู้รอดชีวิตสวัสดีครับ ปึ๊บ เฮ้ยมันเต้นโชว์ มันเต้นโชว์ผม มันบล็อกเหรอ บล็อกเหรอน้องบล็อกเหรอน้องชายเจอผมผมจะเอาล่าทีละตัว นะครับ ปึ๊บ โอ้มันเต้นมันเต้น เออโดนผมดิ เออน็อกเปล่า มันน่าจะใกล้ตายแล้วนะครับ เฮ้ยผมโดนต่อย ผมโดนชกหน้า เฮ้ยทำอย่างนี้ได้ไง ไม่ให้ผมล่าเดี๋ยวนี้ ให้ผมเอาสุดไงคนอื่นผมไม่สน ผมเอาสุดเลย โอ้คนนี้จูเก่งว่ะ เฮ้ยโอ้โห มันมีคนมาช่วย ไม่เอาผมจะเอาตัวนู้นครับ มุ่งล่าแค่ตัวเดียวครับมันงานชกหน้าผมนะ นี่เลยเฮ้ยมันหิว เฮ้ยมันต่อยผมแย่ละ <laughs> ผมไม่ชนะแน่ อะไร อะไร ผมเอาตัวเดียวเอาตัวนี้แทนแล้วกันนะทุกคน ตัวนู้นตัวนู้นอยู่นู่นอยู่นู่น โหแรงวิ่งผมหมดว่ะ โอ้ยผมต่อย ทำไมเขาไม่กลัวผมกันเลยวะทุกคน แย่ละ เขาเป็นผู้เล่นระดับเซียนกันเหรอ เฮ้ย เฮ้ยมันจะเล่นกันดีๆฆาตกรโดนล่า ฆาตกรโดนล่าว่ะ โอ้ยปืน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  ตัวนู้นตัวนู้นตัวนู้นต้องฆ่าทีละตัวไว้เวลาจะหมดแล้วทุกคนผมไม่ได้ฆ่าใครเลย ถ้าผมไม่ได้ฆ่าใครเวลามันจะหมดเร็วอย่างเงี้ย เฮ้ยมันทำไมมันแหลก เออมาเวลาเพิ่มแล้วผมได้ฆ่าหนึ่งตัว โอ้ย โอ้โหฆาตกรโดนล่าใช่เอง <laughs> นี่มันคอนเทนต์อะไรครับเนี่ย โอ้ยอ้า ตายไปอีกหนึ่งเอาดิ อยากล่าฆาตกรกันนักใช่ไหม เดี๋ยวพี่ชายจัดให้ พี่ชายจัดให้ ไม่กระตุกว่ะทุกคน มาดิ ตัวนู้นก่อนตัวนู้นเจ็บตัวนู้นเจ็บ เฮ้ยโอ้โห เอาจัดเลยวะ เฮ้อ ไม่ไหวครับฆาตกรโดนล่า <laughs> ไม่แต่พูดเรื่องระดับเทพเราบอกโอ้โหฆาตกรโดนล่าซะเองนะครับ